ดูไบช็อกโกแลต รู้ไหมว่าหนูอยากกินมานานแล้ว
อ้าว
พี่จึงก็อยาก
เอามากินน้ำกัน
ลองเลยค่ะ
มากินน้ำกัน
อืม
เอามันคืออัน
มันนี่
แผ่นใหญ่
แผ่นใหญ่ใช่ค่ะ
หนูเห็นแต่อยู่ใน TikTok
เห็นแต่อยู่ในโฆษณา
30 ยูโรคุณอายุใส่
ถ้าไม่ใช่มาหาพี่แคทนี่พี่จูนไม่ได้ชิมนะนี่
ไม่ได้กิน
ของแพง
ป๊าด
งูเนาะ
คือเหมือนทอง
อ่ะเปิดดิโอ้ใหญ่มาก
ไหนดูสิ
ดู
สิ
ใหญ่มาก
กัดเลย
แซ่บอีหลีเอาเหรอแซ่บแซ่บคักแซ่บแน่ มันเป็นกรอบๆกรอบๆมัน
อืม
กรอบๆมัน
ๆหนูเห็นอยู่ในวิดีโอเขาทอดอันที่เป็นเส้น
ๆอืม
ๆอร่อย
สมคำล่ำลือ สมคุณค่าราคา
ใช่
แต่แค่กินเป็นกระแสบเนาะ
อืม
เนาะ